ร้านค้าแห่งความมืดกลับมาแล้วนะครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวเนี่ยกิจกรรมเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันดูได้นะครับกับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับร้านค้าแห่งความมืดนะครับ ท่าทางหัวใจที่แตกสลายกิจกรรมเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมไปถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับใครที่อยากจะได้ท่าทางใหม่ก็สามารถเข้าไปเปิดกล่องลุ้นท่าทางก็ได้เลยนะครับผู้รอดชีวิตคนใหม่ไดริเพียงแค่เติมหนึ่งเพชรนะครับก็สามารถรับไปเลยเนี่ยกับเจ้าไดริตัวละครใหม่นั่นเองนะครับกิจกรรมเปิดให้เติมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเลยทีเดียวเชียวเนี่ยก็สามารถเติมได้แล้วก็สามารถรับไปเลยนะครับกับเจ้าตัวละครใหม่ไดรินั่นเองนะครับผม หนึ่งเอาแล้วก็สวัสดีคุณดูทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม GarenaFreeFire เหมือนเดิมนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาทำการเขาเรียกอะไรช็อปเออช็อปช้อปปิ้งเออมาทำการช้อปปิ้งกับเจ้ากิจกรรมใหม่นั่นเองก็เป็นกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนี่นะครับผมก็ทำการลุ้นแล้วของผมได้ทั้งหมดอ่าหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถ้าน้องๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนได้เยอะกว่านี้ก็หรือว่าได้น้อยกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างเลยนะครับส่วนตัวผมแล้วผมได้มา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆนะไม่ถือว่าดีมากไม่ถือว่าต่ำมากก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ยแต่ลดสูงสุดมาอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรที่ลดแล้วราคาน่าสนใจบ้างเนี่ยสิ่งที่ผมสนใจในร้านนี้ก็มีทั้งหมดสามอย่างแค่นั้นเองนะสามอย่างที่ผมสนใจนะครับผมหนึ่งเลยคือชุดกุ๊กนั่นเองนะกุ๊กชายเนี่ยเห็นไหม The Butcher นี่นี่ครับเห็นไหมเออมันแบบมันหล่อเออคือแบบคน คนดังเขาชอบใส่กางเกงมาหน่อยครับ <laughs> ใครๆเขาชอบใส่กางเกงมานะผมว่ามันหล่อดีเนี่ยก็จะทำการซื้อในวันนี้เนี่ยแล้วก็จะเป็นการซื้อเจ้าตัวนี้กล่องนี้เนี่ยกล่องที่ผมจะซื้อก็เป็นกล่องมังกรนะกล่องอ่าของลูกซองอ่ะเออผมมีลูกซองมังกรอยู่แค่หนึ่งกระบอกเท่านั้นเองเนี่ยก็ทำการมาซื้อในวันนี้เนี่ยแล้วก็จะเป็นลูกซองแรปเปอร์ที่ผมจะซื้อนะผมนะก็รวมๆแล้วก็ประมาณหกอ่าหกร้อยอ่าหกร้อยเจ็ดร้อยเพชรประมาณนี้แหละนะผมนะที่ผมจะมาทำการถลุงเพชรในวันนี้นี่ครับผมนะโอเคผมก็จะมาทำการซื้อให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะฮะถ้าท่านผู้ชมคนไหนได้เยอะกว่านี้หรือว่าได้น้อยกว่านี้หรือว่าสนใจไอเทมชิ้นไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับใครที่อยากจะได้แบบ ไอใครที่มีพวกนี้หมดแล้วก็สามารถมาซื้อนี่ได้นะกล่องเขาเรียกอะไรบัตรสุ่มปืนอ่ะเออบัตรสุ่มปืนอะไรพวกนี้เนี่ยผมหรือว่าชุดพี่แจ๊สสีชมพูก็มีให้นี่ฮะถ้าสลับไปฝั่งผู้ชายนี่สลับฝั่งผู้ชายก็มีชุดใหม่ให้นี่ชุดนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าชุดนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมเลยทำการว่าเออไม่เอาดีกว่าไม่สุ่มดีกว่าไงมันไม่มันไม่สวยเออทำการเออไม่เอาดีกว่านะผมนะอืมประมาณนี้นี่ครับผมเนี่ยโอเคเราก็จะมาทำการซื้อเลยเนี่ยก็จะมาลูกซองนะลูกซองยี่สิบ สิบกล่องสองร้อยเพชรนมนะนี่สิบกล่องโอเคถือว่าโอเคครับผมนะมาแล้วก็อ่ากล่องอันนี้นะผมนะกล่องลูกซองยาวนะผมของอ่าปืนอัพนั่นเองนะฮะก็โอเคแล้วก็อันสุดท้ายแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นชุดใหม่ชุดกุ๊กนั่นเองไม่ใช่ชุดใหม่หรอกเป็นชุดมานานแล้วแต่ผมยังไม่ยังไม่มีไงผมเลยทำการมาซื้อในวันนี้เนี่ยเป็นชุดกุ๊กนะผมนะนี่เป็นไงโอเคถือว่าโอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามาทำการไปเปิดดูนะผมว่าผมจะได้ลูกซองถาวรบ้างหรือเปล่าตอนนี้จากเพชร หนึ่งพันสามร้อย กว่าเพชรเนี่ยเหลืออยู่หนึ่งเหลืออยู่ห้าร้อยเพชรเนี่ยเหลืออยู่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเพชรอะเออเหลือว่าน้อยมาก <laughs> ทำการเติมเพิ่มอีกแล้วอย่างนั้นสินะโอเคนี่ผมนะเดี๋ยวเราทำการมาเปิดกล่องกัน มามาเริ่มมาที่ไอเทมชิ้นแรกที่ผมจะมาทำการเปิดก็จะเป็นเจ้าไอเทมนี้เลยนะก็จะเป็นกล่องลูกซองนั่นเองห้ากล่องมาเปิดไปให้ผม ห้ากล่องโอเคได้สามห้าสามห้าห้าโอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะครับถือว่าเยอะอยู่เนี่ยถัดมาแล้วก็จะเป็นลูกซองควงนั่นเองนะลูกซองควงถามว่าผมใช้บ่อยไหมลูกซองผมไม่ค่อยใช้ลูกซองนะแต่ผมคิดว่านะตั้งแต่ลูกซองที่ผมดูดูมาทั้งหมดดูนะลูกซองควงเป็นลูกซองที่ดีที่สุดแล้วนะลูกซองควงอ่าแรปเปอร์เนี่ยเป็นลูกซองที่ดีที่สุดแล้วมันลั่นสองแล้วก็อัตรายิงหนึ่งอ่ะถึงแม้มันจะลบแม่นยำก็ตามแต่มันดีที่สุดแล้วสำหรับลูกซองนะผมนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมมันดีจริงๆเนี่ยผมนะปืนอื่นก็บอกไหนก็บอกใหม่มาหรือว่าลูกซองอีโวที่กำลังจะเข้ามาก็ไม่สามารถสู้มันได้นะผมคิดว่า อัตรายิงสองแล้วก็ความเร็ว reload หนึ่งอ่ะมันมันดีมากเพราะว่าลูกซองปกติแล้วมันยิงสองนัดไม่ตายอยู่แล้วนะผมนะต่อให้คุณแบบเพิ่ม damage ก็ตามนะผมนะเพิ่ม damage ก็ไม่ตายนะผมถ้าคุณไม่ยิงหัวนะแต่ตอนนี้เห็นบอกว่ามีอัปเดตมาแล้วมันแบบถ้ายิงหัวแล้วมันจะลบอ่า damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ถือว่า ว้าวมากเลยเดี๋ยวผมนะผมก็ทำการมาสุ่มลูกซองควงนะลูกซองควงแล้วเปิดไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะมาลองเปิดกันยี่สิบกล่องเอ้ยสิบกล่องดิมาสิบกล่องครับผมเปิดมา ปาบเข้าไปโอ้โหได้ถาวรไหมเนี่ยขออีกรอบนึงถาวรมา โอ้โหไม่ได้ถาวรเลยท่านผู้ชมหวังมากไปหน่อยหวังมากไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะถือว่าสนุกสนุกกันไปเนี่ยผมนะไหนดูดิ ลูกซองควงมากี่วันวะลูกซองควง อืมลูกซองควงนี่นะฮะลูกซองควงได้มาสี่วันนั่นเองเนี่ยลูกซองควงได้มาสี่วันแล้วก็จะเป็น วี เอส เอส ใช่ไหม วี เอส เอส ผมโอ้ วี เอส ได้มาสิบห้าวันเหลือจะเชื่อเลยมาเอาลูกซองควงได้เป็น วี เอส โอ้ใจเลยโอเคนะผมนะถัดมาก็จะเป็นเจ้าตัวชุดใหม่ก็จะเป็นชุดกุ๊กนั่นเองที่ผมซื้อมาเนาะนี่ชุดกุ๊กชุดกุ๊กอยู่ไหนชุดกุ๊ก ชุดกุ๊กออกมาเถอะลูกลูกพ่อชุดกุ๊กอยู่ไหนลูกนี่ชุดกุ๊กนี่เดี๋ยวผมมาชุดนี้เลยเนี่ยเปิดไปครับผมชุดกุ๊กนี่เป็นไง ตกลงครับผมนะเรามาเลือกแฟชั่นที่เราจะใส่กันนะแฟชั่นชุดกุ๊กเอออืมทรงผมมันไม่ค่อยเท่าไหร่ผมใส่ไปเลยนี่ผมก็จะประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมชุดกุ๊กอันใหม่เย้เป็นไงแอปเปิล โอเคนะผมนะคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝาก subscribe ไลค์แชร์กันด้วยเนี่ยหรือว่าใครที่สุ่มได้เยอะกว่าผมใครที่สุ่มได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมอยากรู้จริงๆเลยได้ไหมดิใครที่สุ่มได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมอยากรู้จริงๆเลยว่ามีหรือเปล่านะผมนะใครที่สุ่มได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะผมว่าได้เท่าไหร่กันนะครับผมโอเคคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ